ก็ขอเจริญสุขสวัสดีนะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ วันนี้นะจะมาติดตามฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัตินะพุทธประวัติตอนนี้ก็จะ เล่าถึงเรื่องของ บุคคลสำคัญในสมัยพุทธกาลในสมัยพุทธประวัติ ก็คือนางวิสาขามหาอุบาสิกา ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะในสมัยพุทธกาลซึ่งเป็นอุปถากอุปถัมภ์ นะทั้งพระพุทธเจ้าทั้งสาวกนะ มาอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็มีเรื่องนะ ที่น่าสนใจ นะสอนเป็นธรรมะไว้ ในเรื่องนะอย่างน่าฟังเลยทีเดียว นะลองฟังกันดู คือในสมัยพุทธกาลในสมัยนั้นเนี่ย นางวิสาขามหาอุบาสิกาเนี่ยนะบิดาก็ชื่อธนัญชัยเศรษฐี เดิมต้นตระกูลของนางวิสาขาเนี่ย ก็อยู่ที่กรุงราชคฤห์ ที่แคว้นมคธแคว้นมคธนี่คือแคว้นที่พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าศัตรู ปกครองอยู่ที่ที่เนี่ย นะ ทีนี้ธนัญชัยเศรษฐีเนี่ยก็โหร่ำรวยนะเป็นพ่อของนางวิสาขามหามหาอุบาสิกาเนี่ย ร่ำรวยมากเลยนะในสมัยนั้น เสร็จแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลซึ่ง เป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ที่กรุงสาวัตถี กรุงสาวัตถีนี่ก็ เป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศลนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ดำริว่าอยากจะให้มีเศรษฐีมาอยู่ที่เมืองที่แคว้นโกศลเนี่ย นะสักคนหนึ่ง ก็เลยขอไปทางแคว้นมคธ ขอไปทาง พระเจ้าพิมพิสารว่า เพราะทางที่แคว้นมคธนี่มีเศรษฐีอยู่หลายคน ก็อยากจะขอให้มาอยู่ที่แคว้น แคว้นโกศลบ้าง ก็เลยส่งธนัญชัยเศรษฐีซึ่งเป็น พ่อของนางวิสาขาไป นะ สมัยก่อนนี้เขามีการแลกเปลี่ยนพ่อค้ากันนะ คือสามารถที่จะ ไปอยู่ประเทศอื่น ไปอยู่รัฐอื่น แคว้นอื่นได้นะ ที่จริงก็ประเทศอินเดียประเทศเดียวกันนี่แหละ แต่มันมีหลายแคว้น กษัตริย์แต่ละแคว้นก็ปกครองกันเอง นะ ทีนี้ธนัญชัยเศรษฐีก็ยินดีที่จะไปอยู่ นะที่ แคว้นโกศล นะ ตามที่ พระเจ้าปเสนทิโกศลขอไป ขณะที่เดินทางไป นะ ระหว่าง กรุงราชคฤห์กับกรุงสาวัตถี นะสาวัตถีนี่ก็เป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศลนั่นแหละ เสร็จแล้วระหว่างทางนั้นน่ะธนัญชัยเศรษฐีเห็น ว่ามีเมืองเมืองหนึ่งอยู่ในระหว่างทางก่อนที่จะถึงสาวัตถีเนี่ย คืออยู่ในเขตของแคว้นโกศลเนี่ย เรียกว่าเมืองสาเกต เห็นว่ามีทำเลดีมากนะเป็นทำเลที่เหมาะ นะ อากาศดีสถานที่ดีผู้คนดีอะไรดี นะเหมาะที่จะตั้งเมืองอยู่ที่เนี่ย โอ้เศรษฐีสมัยก่อนนี่เขาตั้งเมืองเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่ามีข้าทาสบริวารเยอะนะเยอะมากสามารถที่จะตั้งเป็นเมืองได้เลย นะและยังต้องมี สินค้าโกดังของ เกวียนกองเกวียนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจะต้องเป็นเมืองเมืองหนึ่งอะ ถ้าคืนเข้าไปตั้งในสาวัตถีสาวัตถีเป็นเมืองหลวงคงจะ ขยายสถานที่ไม่พอ นะพื้นที่คงจะแพงเหมือนกันอยู่เหมือนเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยที่จะกว้างขวางคงจะไม่เหมาะ นะที่จะมาอยู่ในเมืองหลวง ก็เลยขอพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าขอตั้งที่เมืองสาเกตนี่ก็แล้วกัน เพราะว่าทำเลดี เมืองสาเกตนี่ก็เป็น เมืองของ ของกรุงสาวัตถีของ พระเจ้าปเสนทิโกศลอยู่แล้วนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็อนุญาตเพราะมันก็อยู่ใกล้ๆกับสาวัตถีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนางวิสาขานี่ก็มา นะ เจริญวัยเติบโตอยู่ที่เมืองสาเกต แต่เกิดนี่เกิดที่แคว้นมคธ ที่กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ นางวิสาขานี่มีลักษณะที่แปลกนะแปลก ไม่เหมือนผู้หญิงธรรมดาเขาบอกว่าเป็นเป็นเบญจกัลยาณี คำว่าเบญจกัลยาณีเนี่ย คือลักษณะของผู้ที่ ลักษณะที่ดีอ่ะห้าประการเบญจนี่ก็แปลว่าห้า ก็มีห้าประการก็มีหนึ่งผมงาม นะผมงามผมดำสลวยแล้วก็ปลายผมที่ยาวเนี่ยก็จะ ช้อนขึ้นโดยไม่ต้องไปดัดไปอะไรให้เป็นมันเป็นไปโดยธรรมชาติ สมัยนี้ก็ผมงามนะ ย้อมสีกันสารพัดสีเลยใส่กันเออ นะสมัยก่อนเขาไม่ต้องย้อมผมอ่ะผมดำเนี่ยถือว่าเป็นผมที่สวยที่สุดเป็นผมของคนมีสุขภาพดี ส่วนคนผมสีแปลกๆสีเหมือนฝรั่งบ้างต่างชาติบ้างอันนี้เขาเรียก ผมของคนขี้โรคอ่ะ <laughs> ผมของคนที่ไม่แข็งแรงอ่อนแอนะ ส่วนฟันงามนะสมัยก่อนที่ฟันจะเรียงกันเป็นระเบียบนะ สีขาวสะอาดเหมือนอย่างกับมุกไข่มุกอะไรประมาณนั้นเลย สมัยนี้ฟันจะงามก็ต้องมาดัดกันนะต้องมาขัดกันต้องอะไรกัน ให้ เสียเงินแล้วก็ ทรมานตัวเองไปด้วย นะ สมัยก่อนเบญจกัลยาณีข้อที่สามคือริมฝีปากจะงาม นะคือริมฝีปากบางแล้วก็สีก็เป็นสีเหมือนกับสีธรรมชาติ สมัยนี้จะให้ริมฝีปากสวยเนี่ย ต้องทาลิปสติกเนาะ สีแดงแป๊ดแต่ต้องเอาสีมาให้เลอะปากอะไรประมาณนั้นนะ มันเป็นยุคการสมัยมันเปลี่ยนไป อีกข้อหนึ่งของ เบญจกัลยาณีคือมีผิวงาม นะ ผิวงามผิวสะอาด นะผิวขาว แล้วก็วัยอันงามนะวัยอันงามข้อที่ห้าสุดท้ายของเบญจกัลยาณี นะก็จะมีลักษณะห้าประการเนี่ย ทีนี้พอนางวิสาขา เจริญวัยนะเหมาะที่จะ มีคู่ครองนะ ก็ ข่าวเล่าลือถึงความสวยงามของ นะตอนนั้นยังเป็นนางสาววิสาขาอยู่นะ นะก็ได้ยินไปถึง ปุณณวัตกุมารซึ่งเป็นลูกของ มิคาละเศรษฐีนะซึ่งก็เป็นเศรษฐีที่อยู่ในกรุงสาวัตถีเนี่ย นะ ก็ ส่ง นะ คนมาติดต่อขอนะ ก็เป็นสังเกตเห็นนะนางวิสาขาอยู่กับสาวใช้พอดีฝนตกนะ สาวใช้นี่วิ่งกันแต่นางวิสาขานี่ไม่วิ่งนะ เดินเฉยอะไรเงี้ย นี่แสดงว่ามีความเป็นกุลสตรีนะ ก็เลยเห็นแล้วก็พอใจก็เลยมา อาบอกให้ทางมิคาลเศรษฐีหรือปุณณวัตกุมารทราบก็ตกลงไปสู่ขอ นะสู่ขอกับธนัญชัยเศรษฐี เสร็จแล้ว คือเศรษฐีทั้งคู่เนี่ยที่จริงธนัญชัยเศรษฐีพ่อของนางวิสาขาเนี่ยรวยกว่า มิคาลเศรษฐีนะ นะซึ่งเป็นพ่อของปุณณวัตกุมารเนี่ยรวยกว่ากันเยอะเลย รวยกว่ากันมากแต่ก็เอาละนะเศรษฐีกับเศรษฐีแต่งงานกันก็ยิ่งรวยใหญ่ นะ ก็เลยตกลงนะเพราะว่ามันถึงวาระแล้วที่วิสาขาควรจะแต่งงานด้วย ก่อนจะมายังครอบครัวของมิคาลเศรษฐีนะ หรือว่าครอบครัวของปุณณวัตกุมารเนี่ย พ่อของวิสาขาคือธนัญชัยเศรษฐีเนี่ยก็ได้ให้โอวาทนะไว้กับวิสาขานะโอวาทนี้ดีนะท่านผู้ฟัง ฟังแล้วหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะแต่มา คิดว่านะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะอธิบายตอนหลังว่าหมายถึงอะไรนะ โอวาทของธนัญชัยเศรษฐีพ่อของนางวิสาขาเนี่ย ก็ได้สอนกับนางวิสาขาไว้ก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ยนะ สอนไว้ดีมากท่านผู้ฟังลองฟังดู นำเอามาใช้กับชีวิตของครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะ นะลองฟังดูนะธนัญชัยเศรษฐีพ่อของนางวิสาขาก็ได้ให้โอวาทกับลูกสาวบอกว่านะหนึ่ง ไฟในอย่านำออก สองไฟนอกอย่านำเข้า นะ สาม ให้แก่คนที่ให้ สี่ให้แก่คนที่ไม่ให้เออมันหมายความว่าอะไรนะห้า ให้แก่คนที่ทั้งให้และไม่ให้ หกนั่งให้เป็น เจ็ดนอนให้เป็น นะแปดบริโภคให้เป็น เก้าให้บูชาเทวดา สิบบูชาไฟนะนี่คือโอวาทสิบประการ นะที่พ่อของวิสาขา สั่งไว้ก่อนที่จะ เดินทางไปอยู่อีกครอบครัวของสามีนะ ทีนี้เมื่อไปอยู่กันในครอบครัวของสามีแล้วเนี่ย นะ เสร็จแล้ว ก็ปฏิบัติสามีแล้วก็ปฏิบัติตามที่ บิดาของนางวิสาขาสั่งมาเนี่ยก็ยังดีเลย นะแต่นางวิสาขาเนี่ย ศรัทธาในพุทธศาสนานะเคยได้ นะเข้าเฝ้าและฟังธรรมของพระพุทธเจ้าจนกระทั่งได้เป็น นะโสดาบันนะเป็นอริยบุคคลนะชั้นโสดาบัน นะ อยู่ในระดับวัตตะพิรตะโสดานะ คือยังยินดีในเรื่องการบริจาคทานอะไรต่ออะไรอยู่นะ เสร็จแล้ว ก็ศรัทธาในพุทธศาสนาไม่ได้ศรัทธาในลัทธินิกายอื่น แต่ทางด้านของพ่อของสามีคือมิคาละเศรษฐีเนี่ย นะไปนับถือเอาทางพวกนิกาย ที่คำพรนะพวกนุ่งลงห่มฟ้าแก้ผ้าเป็นชีเปลือยอย่างนั้นนะนะ ก็พวกพวกเซนพวกเชนนะสึกเป็นนิกายอีกนิกายหนึ่งคู่กันมากับศาสนาพุทธในสมัยพุทธกาลเนี่ย นะ เสร็จแล้ว นางวิสาขานี่ก็พยายามจะหาทางที่จะให้ นะบิดาของสามีเนี่ย นะมานับถือพุทธศาสนา ก็มีอยู่วันหนึ่งก็มีพระภิกษุ ในพุทธศาสนาเนี่ย ก็เดินบิณฑบาตมาที่หน้าบ้านนะหน้าที่หน้าประตูบ้าน เสร็จแล้ว นางวิสาขาก็หาอุบายนะ หาอุบายว่า <coughs> อยากจะให้บิดาของสามีเนี่ย มาได้เห็น มาได้เห็นพระภิกษุที่รออยู่หน้าบ้านบ้าง ก็ออกอุบายว่าเออให้ ให้บิดาเนี่ยมาดูนะเนี่ยมีนกสวยๆมาเกาะอยู่ที่ประตูนะที่หน้าต่างนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ มิคารเศรษฐีก็ ไม่สนใจนะ บอกให้มาดูไม้มันเลื้อยมันมาที่ตรงนี้แล้วควรจะตัดออกไหมยังไงยังไง ออกอุบายต่างๆนานาแล้วก็ ไม่ยอมมาดูนะที่หน้าต่างจะได้มองดูพระเพื่อจะได้เกิดศรัทธาเกิดอะไรบ้างนะ เสร็จแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เมื่อไม่ประสบผลสำเร็จ นางวิสาขาก็เลย นะ กล่าวออกมาว่า นิมนต์เถอะพระคุณเจ้านิมนต์ไปข้างหน้าเถอะเพราะว่าท่าน มิคารเศรษฐีเนี่ย กำลังบริโภคของเก่านะ คำว่ากำลังบริโภคของเก่านี่แหละโอ้โห เป็นที่เดือดดาลนะ ของเศรษฐีก็คิดว่าของเก่าก็คืออุจจาระหรือว่าของเสียอะไรประมาณนั้นของสกปรกอะไรประมาณนั้นเป็นแน่ นะเศรษฐีก็โกรธมากนะ โกรธแล้วด่าว่านางวิสาขาว่าเออทำไม ถึงพูดอย่างนั้นอะไรต่างๆนะ นะแล้วก็ความโกรธเคือง ขุ่นแค้นนะก็เลยมารวม นะเพราะว่าก่อนมาก็ได้ข่าวได้รู้มาว่า พ่อของนางวิสาขาเนี่ย นะได้ให้โอวาทไว้ถึงสิบประการซึ่ง มิคารเศรษฐีเนี่ยไม่เข้าใจเลยมันหมายความว่าไงทำไมถึง ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าหมายความอะไร นะ ซึ่ง คิดว่านางวิสาขานี่เป็นคนไม่ดีนะ เป็นคนเลวแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ก็เลยไล่นางวิสาขาให้ออกไปจากบ้านให้กลับคืนไปสู่ตระกูลของตน นะ นางวิสาขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรามานี่ก็มาอย่างผู้มีเกียรตินะ สิ่งที่ บิดาของสามีเนี่ย ไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ยนะ ในสิ่งที่ตนพูดหรือตนทำเนี่ย นะเพราะความไม่รู้ความไม่เข้าใจจึงได้เอ่ยปากไล่เรา เรามาก็มาอย่างนะมีเกียรติมีขบวนแห่อะไรต่างๆนะแล้วก็ฐานะทางบิดาตนก็สูงกว่าด้วยอะไรด้วยนะเพราะนั้นก็ไปก็จะไปอย่างมีเกียรตินะก็เลยเรียกประชุมพวกพราหมณ์ต่างๆนะซึ่งเป็นที่ปรึกษานะให้มา นะตัดสินคดีความว่านางได้ทำไปเนี่ยมันผิดยังไงทำไมเศรษฐีจึงไม่เข้าใจแล้วก็เข้าใจผิดจนกระทั่งไล่นางออกจากตระกูลอะไรประมาณนั้นเนี่ย นะ เสร็จแล้วนะบรรดาพราหมณ์ต่างๆก็มาซักถาม นะ ซักถามนะ นางวิสาขาก็เลยเล่าให้ฟัง ในที่สุด พราหมณ์ก็ถามว่าข้าแต่ท่านเศรษฐี แม่เจ้ายังไม่ทราบความผิดของตนว่าแม่เจ้านี่คือนางวิสาขาเนี่ยยังไม่รู้ว่าตนมีความผิดอะไร นะจึงถึงถึงถึงกับต้องให้ไล่กลับนะ เศรษฐีก็ทวนคำบอกว่าการที่เธอบังอาจมาว่า นะ เราเนี่ยกินของเก่าของสกปรกมันยังไม่พออีกหรือนะ นางวิสาขาก็ตอบว่าข้าแต่ท่านบิดานะ คำที่ลูกได้พูดไปนั้นไม่ได้หมายความว่าท่านบิดาเนี่ยบริโภคของเก่าของสกปรกอะไรนะ บริโภคของเก่าใช่พูดอย่างนั้นแต่มันไม่ได้หมายถึงของสกปรก ลูกได้หมายความว่าท่านบิดากำลังกินบุญเก่า ลูกคิดว่าที่ท่านบิดา มั่งมีสีสุขมีเงินทองล้นเหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ย นะโดยที่ท่านบิดาไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรมากทรัพย์สมบัติก็ล้วนเป็นมรดกตกทอดมาทั้งสิ้น ถือว่าเป็นการกินบุญเก่า ของท่านบิดาเองนะ ถ้าท่านบิดาไม่สั่งสมบุญใหม่ให้เกิดขึ้นบุญเก่านั้นก็จะหมดไปในวันหนึ่ง ลูกหมายถึงบุญเก่านั่นเองจึงพูดว่าท่านบิดากำลังบริโภคของเก่า พระพราหมณ์ทั้งหลายก็บอกว่าข้าแต่ท่านเศรษฐีข้อนี้หาเป็นความผิดของ นางวิสาขาไม่นะ ท่านเศรษฐีก็ยอมรับนะก็อ่ะ ท่านบอกเอาเถอะแม่นางจะไม่ผิดข้อนี้ แต่เมื่อคืนก่อนที่นางจะนะ ทำสิ่งที่น่ารังเกียจคือนางวิสาขามีอยู่วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย นะเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วนางลงไปที่คอกสัตว์นะซึ่งเป็นคอกเลี้ยงม้าเลี้ยงลาอะไรประมาณนั้นนะ นะเอ๊ะไปกลางค่ำกลางคืนแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยมันไม่เหมาะไม่ควรนะ นะนางวิสาขาก็บอกเหตุที่ไปเนี่ยเพราะว่ามันมีม้าอาชาไนยซึ่งหายากเนี่ยกำลังตกลูกนะ ก็เป็นห่วงกลัวมันจะอันตรายก็เลยไปพานางนะ ทาสีหรือว่าคนรับใช้เนี่ย ไปดูแลมันนะซึ่งก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไรของนางเพราะนางไปเพราะว่ากลัวม้ามันจะเป็นอันตรายนะ ก็เลยบอกให้กับเศรษฐีทราบนะ เศรษฐีก็เลยบอกอ่ะงั้นก็แล้วไปนะ ทีนี้ ส่วน ข้ออื่นๆล่ะ ตอนก่อนที่จะมาเนี่ย นะ บิดาของนางได้สั่งเสียถึงสิบประการนะสั่งเสียหรือว่าสอนไว้ถึงสิบประการเนี่ยเราไม่เข้าใจมันหมายความว่าไงที่บอกว่านะไฟในไม่ให้นำออกไฟนอกไม่ให้นำเข้านะมันเป็นไปได้ยังไงที่จะไม่ห้าม ที่จะมาห้ามเราไม่ให้เอาไฟในออกไม่ให้เอาไฟนอกเข้า นะในเมื่อเกิดเพื่อนบ้านเข้ามาขอจุดไฟ นะและเมื่อไฟในบ้านนะดับเราต้องขอจุดไฟจาก ข้างนอกเนี้ยมา แล้วจะทำยังไงไฟก็จะดับไม่มีไฟใช้ บิดาของ นะนางห้ามนางไม่ให้นำไฟ ในออกไฟไฟนอกเข้านะเราทนไม่ได้ที่จะให้นางปฏิบัติเช่นนั้นนะ เป็นการใจแคบเกินไปใช่ไหมความไม่เข้าใจการพูดภาษาแล้วมันต้องแปลต้องอธิบายนะ นะ นางวิสาขายิ้มเล็กน้อยก็ได้กล่าวว่า นะข้าแต่ท่านบิดาอันนี้อยากจะอ่านให้มันละเอียดนะท่านผู้ฟังลองฟังดูเพราะว่า มันจะได้เข้าใจในอรรถรสในความหมายอะไรต่างๆมากขึ้น นางวิสาขาก็เลยกล่าวตอบบิดาของปุณณวัฒน์ นะสามีเนี่ยคือเป็นบิดาของสามีบอกว่า ข้อนี้บิดาของลูกหมายความว่า ถ้าหากมีเรื่องยุ่งยากในครอบครัว หรือเกิดการระหองระแหงกับสามีหรือบิดาแห่งสามีเนี่ย นะ ก็อย่าได้นำเรื่องเหล่านั้นเนี่ยไปเที่ยวเล่าให้ชาวบ้านฟัง เพราะมันเป็นประการการประกันตนเองนะจะเป็นการประจานตัวเอง ส่วนข้อไม่ให้เอานำไฟ นอกเข้าเนี่ยก็หมายความว่า อย่าได้ไปเอาเรื่องยุ่งยากภายนอกมาให้ก่อความรำคาญแก่สามีหรือบิดาของสามีเป็นต้นบิดาของสามีมิคาระก็เริ่มเข้าใจละ แล้วข้ออื่นๆอีกล่ะ สามีถามโดยไม่เงยหน้าก็ยังโกรธนางวิสาขาอยู่นะข้อที่บอกว่าจงให้แก่คนที่ให้ นะ หมายความว่าเมื่อมีคนมายืมของใช้หรือของเงินทองเราแล้วเนี่ยถ้าเราใช้คืนก็ควรจะให้เขายืมต่อไปในคราวหน้า ข้อที่ว่าจงอย่าให้แก่คนที่ไม่ให้ อ่าหมายความว่ายังไงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็หมายความว่าถ้าใครมายืมเงินทองเอาไปใช้แล้วไม่คืน นะนำไปแล้วเฉยเสีย แสดงว่าเป็นคนที่มีนิสัยไม่ดีนะคราวต่อไปก็อย่าให้ยืมอีก เพราะเงินทองมันเป็นของที่อาจจะทำให้มิตร แตกแยกกันได้ นะข้อที่ว่าจงให้แก่คนที่ทั้งให้และไม่ให้ก็หมายความว่า ถ้าเป็นญาติพี่น้องนะประสบความทุกข์ยากบากหน้ามาพึ่งนะ ก็จะเป็นการกู้ยืมหรือไม่อะไรก็ตามเนี่ยควรจะให้แก่ญาติพี่น้องนั้น เขาจะได้นะคือเขาจะใช้คืนหรือไม่คืนเนี่ย แต่เพราะเป็นญาติพี่น้องกันก็ควรจะสงเคราะห์กันตามควรแก่ฐานะ นะ อย่างนี้เป็นต้นนางวิสาขาก็แก้ว่าเออ มันก็ต้องให้สำหรับคนที่ให้หรือไม่ให้เนี่ยถ้าเป็นญาติพี่น้องถึงไม่ให้ก็ต้องให้นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ส่วนข้อความที่ว่า จงนั่งให้เป็นเนี่ยหมายความว่าอะไรนะ ก็หมายความว่าเมื่อสามีหรือบิดามารดาของสามีเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ใหญ่อันเป็นที่เคารพนับถือนั่งอยู่ในที่ต่ำ ก็อย่าไปนั่งในที่สูงกว่านี่เขาเรียกว่าเออนั่งให้เป็นนะนั่งให้เป็น นะ เพราะมันเป็นกิริยาที่ไม่งามถ้าไปนั่งในที่สูงกว่าแม่หรือ พ่อของสามีไม่สมกับเป็นกุลสตรีนะ ส่วนข้อที่ว่าจงนอนให้เป็นนั้นหมายความว่าไงนะก็หมายความว่า เมื่อบิดาหรือมารดาของสามีเนี่ยหรือสามียังไม่นอนเนี่ยนะ ก็ยังไม่ควรจะนอน ควรปฏิบัติท่านเหล่านั้นนะให้มีความสุข เมื่อท่านนอนแล้วจึงค่อยนอนทีหลัง นะ และนอนวางมือวางเท้าให้เรียบร้อย พยายามตื่นก่อนสามีนะ และมารดาของสามี จัดแจงน้ำนะน้ำใช้ นะไม้ชำระฟันไว้คอยท่าเสร็จแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารของบริโภคไว้สำหรับท่าน สมัยนี้มีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> นะ ส่วนข้อที่ว่าจงบริโภคให้เป็นนะหมายความว่ายังไง นะ อย่าบริโภคก่อนสามีหรือมารดาบิดาของสามี ให้คอยดูแลท่านนะบริโภคแล้วจึงค่อยบริโภคที่หลัง หรืออย่างน้อยก็บริโภคพร้อมกัน ในการบริโภคนั้นก็ควรสำรวมกริยาให้เรียบร้อย เขาสั่งสอนกันมาอย่างดีเลยนะ เออพ่อของสามีนะ เศรษฐีมิคลาเศรษฐีไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจไปโกรธนางเนาะ สอนให้เป็นกุลสตรีเป็น เป็นจักรยานีอย่างดีเลยนะ ส่วนข้อที่ว่าให้บูชาเทวดานะหมายความว่าไง ก็คือหมายความว่านะให้บูชาสามีทั้งกายและใจ มีความเคารพรักในสามีเหมือนกับเป็นเทวดา นะ จะมีคำพูดติดปากกันมาช้านานแล้วว่าสตรีที่แต่งงานแล้ว และสามีรักนั้น นะชื่อว่าเทวดาคุ้มครอง ตรงกับคำที่ว่าถ้าสามีไม่รักนะก็ชื่อว่าเทวดาไม่คุ้มครอง ส่วนข้อที่ว่าจงบูชาไฟนั่นล่ะหมายความว่ายังไงนะก็หมายความว่า ให้บูชามารดาบิดาของสามีเพราะท่านทั้งสองเนี่ยเปรียบเสมือนไฟ นะมีทั้งคุณและโทษใช่ไหม มาอยู่ไม่ทันไรเลย นะไล่นางให้กลับบ้านแล้วใช่ไหม มีมีโทษทั้งทั้งที่ เข้าใจผิดนะว่านางวิสาขาพูดไม่ดีไปว่าพ่อของสามีอะไรประมาณนั้นเนี่ย มันเกิดให้คุณให้โทษได้ นะถ้าปฏิบัติดีก็ให้คุณถ้าปฏิบัติไม่ดีก็จะให้โทษหรืออาจจะเข้าใจกันผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงควรปฏิบัติต่อท่านด้วยดีนะมีสัมมาคารวะไม่ดูหมิ่น อันนี้เป็นต้น เมื่อนางวิสาขากล่าวจบ นะ ท่านมิคาละ นะ เศรษฐีคือพ่อของสามีเนี่ยก็ก้มหน้านิ่ง ไม่รู้จะจะตอบนางประการใด พราหมณ์ผู้ชำระความนะระหว่างสะใภ้กับพ่อสามี ก็กล่าวว่าข้าแต่ท่านเศรษฐี เรื่องทั้งหมดนี้นางหามีความผิดไม่ นะ นางเป็นผู้บริสุทธิ์ เศรษฐีจึงกล่าวขอโทษนางวิสาขาที่ท่านเข้าใจผิดไป นางวิสาขาจึงกล่าวกับบิดาของสามีว่า ข้าแต่บิดา บัดนี้ข้าพเจ้าพ้นจากความผิดทั้งหลายทั้งปวงแล้ว ก็สมควรที่จะกลับไปสู่เรือนแห่งบิดาตนนะ นางวิสาขาปลงและปลงใจแล้วแค่พูดแค่นี้ยังจะไล่นางไปเลยนางก็บอกโอ้นางไปก็ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไปอยู่ที่ครอบครัวของตัวเองนะมีความสุขนะเพราะเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะบิดาของสามีคือมิคาระก็บอกว่าอย่าเลยลูกรักนะ มิควร นะ นะ มิคาระเศรษฐีพูดกับลูกสะใภ้ด้วยสตาอันวิงวอนนะ ตอนนี้เข้าใจดีแล้วเนี่ยเนาะเข้าใจ นะสิ่งที่ตัวเองเข้าใจผิดมานานมานานแล้ว นางวิสาขาจึงกล่าวว่า เมื่อนางอยู่ที่เรือนตนณนครสาเกตนั้นเนี่ย นะ ได้มีโอกาสที่จะทำบุญและฟังธรรมตามโอกาสที่ควร แต่เมื่อนางมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยนางไม่มีโอกาสที่จะทำเลย จิตใจก็รู้สึกกระวนกระวายใคร่จะทำบุญกุศล อยู่ตลอดเวลาแต่หาได้มีโอกาสได้ทำไม่นะ ถ้าบิดาจะอนุญาตให้นางทำบุญ นะตามความต้องการของนางเนี่ย นะถ้าท่านบิดาไม่อนุญาตก็จะขอลากลับไปอยู่ นะที่ครอบครัวของของตัวเองอย่างเดิม เศรษฐีจึงกล่าวว่าลูกรักนะลูกอยากจะทำอะไรก็ทำเถอะนะ จะทำบุญก็ทำได้ตามปรารถนาพ่อไม่ขัดข้องแต่ตอนนี้มันง้อนางวิสาขาละ